มันวาดแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะตรงไม่ตรงเนกอะไหมครับเบื้องต้นนะครับอันดับแรกให้หมอคลำก่อน จำแนวเมื่อกี้ไว้นะครับจากนั้นเนี่ยหมอเอาน้ำมันวาดได้ วาดแบบเมื่อกี้เลยแทนปากกาเมื่อกี้เลยนะครับชิดกระดูกเนี่ยน้ำมันวาดไว้ก่อนเป็นแนวไว้นะครับแนวเส้น3ใช่ไหมเส้น5เนี่ยลากไว้ก่อนได้เลยนะครับคลำแล้วก็ลากไว้ก่อนได้หรือไม่ก็จะลากไปคลำไปอย่างนี้ได้หมดเลย1นะครับพี่ก็นั่งนิ่งๆดิ
ปวดหลังปะคะ
1นะครับ
ไม่ปวด
เสร็จปุ๊บนะครับเราก็สักไม่ต้องวาดทุกเส้นเดี๋ยวมันก็ชิดกันหมดนึกออกไหมครับ ทีนี้เวลาหมอจะสักนะครับเวลาหมอจะสักเนี่ยตรงกลางของเข็มเนี่ยมันจะมีช่องอยู่นะครับมันจะมีร่องอยู่แบบนี้นะครับเวลาหมอจุ่มน้ำมันนะครับ เราก็ไม่ต้องไปจุ่มปั่นไปจนถึงก้นถ้วยให้มันทะลุรั่วไปขนาดนั้นนะไม่ต้องถึงนะครับให้หมอจุ่ม น้ำมันไว้ แป๊บหนึ่งไอตอนจุ่มเนี่ยเขาจะท่องสัมปติฉามิ นะครับสัมปติฉามิเป็นคาถาที่ป้องกันของของคนไข้เข้าหาตัวหมอสมัยก่อนเราก็เชื่อกันเรื่องนี้นะครับก็จุ่มแล้วก็อธิษฐานไป นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะดูดขึ้นมาครึ่งครึ่งเข็ม นะครับครึ่งครึ่งเข็มจากนั้นนะครับ ก็สัก เวลาหมอจะสักนะครับ step เลยเป็น step นะครับมือไปก่อนตั้ง mini heart ค่อยเอาเข็มไป เป็น step อย่างนี้เลยนะครับอย่าเอาเข็มไปก่อนคนไข้เป็นสิ่งมีชีวิตขยับได้เดี๋ยวจะมาโดนเข็มเราเสียนะครับ เดี๋ยวจะมาโดนเข็มเราทู่ซะ เป็นห่วงเข็มของเรานะครับ จากนั้น เริ่มเลยเอาแล้วนะครับพี่ใหม่นี่ของจริงแล้วนะพี่เคยโดนแล้วมั้ง เคยโดนพี่อ้อยไหม
ยัง ครับยัง
ยังไม่เคยนะ mini heart ไว้ แล้วมายืนข้างๆสักเข้าหาตัวหมอเสมอเห็นไหมเราไปยืนข้างหลังยืนข้างๆนะครับ เสร็จปุ๊บ จุดแรกลงเบาๆนะครับ อันนี้เบาแล้วนะครับพี่
อ๋อเหรอครับ อืม
เจ็บไหมคะ
เนี่ยค่อยๆไล่น้ำหนักไปนี่เห็นไหมครับ
อืม
เด้งสวยมากเห็นไหมครับโห
อืม
สวยมากพี่ไปยืนบังกล้อง
เอาค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำท่าก็ได้ จากนั้นนะครับเส้นหนึ่งเนี่ยยืนให้ถนัดได้เลย ยืนหมอยืนให้ถนัดนะครับ เห็นไหมดูทิศแรงนะครับดูทิศแรงไว้ เห็นไหมทิศแรงต้องเข้าทางโน้น ถ้าอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะฉลับ ไม่ได้ทิศแรงต้อง90กับตรงผิวหนังนะครับ1เสร็จแล้ว3เสร็จแล้วต่อไป2ดูทันไหมเนี่ย นะครับดูความยุบของเนื้อมันสวยมากเลยนะครับ นะครับ
เจ็บไหมคะ
1 2 3เสร็จแล้ว ต่อไป5ต่อไป5 สัมผัสคนไข้เสมอ แล้วก็ก่อนจะสักเนี่ยให้หมอคลำ ต้องคลำ การคลำก็หนึ่งเราก็จะได้รู้แนวสองบอกคนไข้ว่าเดี๋ยวเราจะกำลังจะจิ้มตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้เรารู้แนวอยู่แล้ว เราอาจจะ คลำด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องคลำ จากนั้นก็ขวาง เดี๋ยวค่อยวาดก็ได้พี่ ดูตอนขวางนะครับ ดูทิศแรงนะ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวฉลับออกหน้าเลย นะครับ ก็ต้องมาทางนี้นะครับ สักเบาๆ ไม่ต้องแรงมาก แค่นี้เอง นะครับ